Good morning โอ้โห
Good morning.
เขายอมแล้วเธอเขาอ่อนเพลียแล้ว Good morning ครับ วันนี้ครับ ชุดใหม่อีกแล้วกับแท็กซี่ของเขา วันนี้ครับเราจะทำอะไรบ้างในกลุ่มชานี่ เอช่วงนี้พี่กบตามหาแล้ว โอ้โห นะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน วันนี้ถึงวันที่3แล้ว
Sleep well?
ดู
Is this live stream or what?
โอ้บรรยากาศดีมาก แล้วก็ดูข้างหลัง ไปเดินไปทางนู้น ไปทางนู้นเลย
ลองยืนดิ
ไปเลย
แล้ว
นี่นะคะฝั่งของบัสเอแล้วก็มาดามไก่กับผู้หญิงเขาจะนั่งอยู่ หน้าบาร์นะคะเดี๋ยวผู้ชายเขาก็จะไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคน happy ending ค่ะ โอ้ยอิจฉาจังเลยค่ะ
ได้แล้วเป็นครูมีครูที่ดี
ทำจักรจี
ลองยืนดิ
ครูที่เชื่อมากเลย
ลองยืน
ใช่
โอ้ย ขึ้นหลัง
มา
ลึกลึกหรอกไกลมันอันนี้แล้วก็
โอ้ อู้ วันนี้ครับ เราจะไปตกปลานะครับตกปลาดูซิว่าจะได้กี่ตัวครับเดี๋ยวรอดูครับครับ โอ้โห
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายรูป ถามจริงนะ กินเยอะขนาดนี้ใน3 วันมาเนี่ย
กินเยอะมาก
เขาป่องแล้วตอนนี้ทำไมเธอยังหุ่นดีขนาดนี้ล่ะ แล้วก็เซ็กซี่ด้วยจะรอดไหมในวันนี้
รอดไหมล่ะ
ไม่
รอดไหมล่ะ
ยังไงซิเธอกินเวลานี้
เมื่อเช้าลืมกินค่ะเพราะว่ารีบไปกินข้าว ที่อะไรอ่ะ ที่เขาเป็นเบรคฟาสต์ตอนเช้าอ่ะเรากลัวไม่ทันเวลาเราก็เลยแบบรีบไปกลัวคนอื่นรอใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ก็เลยกลับมากิน ไม่เป็นไรเรากินเช้าก็ได้เรากินบ่ายก็ได้
ใช่
ราคอฟฟี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนใครที่ทานอยู่นะตอนนี้ดูเราก็ดูบรรยากาศไปนะคะ อ๋ออันนี้เขาทำความสะอาดเหรอ
ใช่ใช่เขาทำความสะอาดนะ ดีมากเขาละเอียดแล้วใส่ใจสุด
เพราะว่ามันจะมีแต่ไข่น้ำ
ใช่
ที่มันแบบอาจจะทำให้บันไดลื่นอย่างนี้นะคะ เขาก็ทำความสะอาด
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามเลยถ้าเธอกินโชว์ขนาดเนี้ย มัดมือชกแล้วเธอจัดโปรโมชั่นให้กับทุกคนหน่อย
ก็จัดโปรให้1ห่อ390 บาท จัดไปเลยค่ะ2ห่อ2ห่อ390 บาท
ว้าว
ในราคา1แถม1 390 บาท ผู้ใดสนใจ พิมพ์สนใจได้เลยนะครับ
ครับผม ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ
เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการ block burn คนที่ทานเยอะคนที่ทานแอลกอฮอล์คนที่ชอบทานชาบูหมูกระทะนะคะหรือว่า ชอบกินจุบกินจิบในระหว่างวันนะคะตัวนี้จะช่วย block burn แล้วก็ช่วยขับพวกของเสียสารพิษหรือว่าไขมันออกทางอุจจาระในระหว่างวันนั่นเองนะคะรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยและที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพและก็ช่วยรักษาหุ่นรูปร่างของเราด้วยนะคะ
ครับผม โอเค
มีเหตุผลอะไรที่ต้องผอมอ่ะ แค่หน้าหอมก็พอ